Cool Spot Moisturizer จาก Doctor J นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนธรรมชาติบำบัดเลย ก็คือว่าใช้ในกรณีที่เราแบบเช่นการ work from home อย่างเงี้ยนะคะ ทำงานนะ แล้วก็ปวดเมื่อยตึงบ่าไหล่นะคะ ก็เป็นลักษณะของลูกกลิ้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ กลิ่นคือหอมผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ้งบริเวณขมับบริเวณคอบ่าไหล่นะ ก็จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เป็นการทำงานที่แบบรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังใช้ในพวกนักกีฬาที่มามีอาการตึงปวดทุกๆบริเวณในร่างกายนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะก็ใช้ได้เช่นกันเนาะ รวมถึงพวกอาการรอยแดงรอยคันต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาอยู่เลยนะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่โบขอแนะนำเลยนะคะ คือก่อนนอนอ่ะโบก็จะใช้ในการ คลึงบริเวณที่เรารู้สึกว่าจะทำให้เราได้กลิ่นหอมผ่อนคลายนะคะ ก็คือคลึงบริเวณจุดที่เป็นเหมือนชีพจรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอนนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยหลับได้ลึกหลับสบายพร้อมกับการผ่อนคลายได้ดีขึ้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะกับ Doctor J ค่ะ